เจ๊ใหญ่พาลุย ค่ะนะคะ เจ๊ใหญ่จะมาเล่าเรื่องราวของวันนี้นะคะ ของการรับปริญญามหาบัณฑิตนะคะ กับคุณครูฝุ่นนะคะ เมื่อเช้านี้เราก็ตื่นกันประมาณตีสามครึ่งนะคะ เพื่อทำผม ทำผมนะคะ ก็ช่วงเอ่อตีสี่ครึ่งเจ๊ใหญ่ก็ตื่น ตีสี่ค่ะตื่นนะคะ ตื่นมาก็อาบน้ำแต่งตัวนะคะ เตรียมพร้อมนะกับการแต่งหน้า นะคะ ให้กับ มหาบัณฑิตของเรานะคะ ว่าที่มหาบัณฑิตของเรานะคะ ก็ แต่งหน้าใช้เวลาก็เกือบสองชั่วโมงนะ เกือบหกโมงเช้านะคะ อุปกรณ์แต่งหน้าก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะคะ ว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเราซ้อมตอนซ้อมนะคะ เรามีการซ้อมแต่งหน้าก่อนหนึ่งวันนะคะ เอ่อ พอซ้อมเสร็จเราก็ไม่ได้เก็บอุปกรณ์อะไรอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็วางไว้ที่เดิมนะจุดเดิม เพราะว่าเราจะได้หยิบใช้ถูกว่าเราใช้อะไรตรงไหนในบนใบหน้าบ้านนะคะ ก็ ทำการแต่งหน้าคือเราแต่งหน้าเองทำผมเองนะคะ ให้กับมหาบัณฑิตของเรานะคะ แล้วเราก็ออกจากบ้านนะคะ ออกจากที่พักไปก็ประมาณช่วงเวลาประมาณเอ่อหกโมงยี่สิบนาทีนะคะ ไปถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เอ่อธนบุรีนะคะ ก็ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่านิดๆนะคะ เราก็ไปจอดรถที่โรงเรียนสาธิตนะคะ สาธิต สาธิตเอ่อ แล้วเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินนะคะ แวะซื้อดอกไม้นะคะ สองข้างทางนะคะ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินนะคะ เข้าไปในมหาวิทยาลัยไปที่คณะ ของมหาบัณฑิตของเรานะคะ ก็ มี ว่าที่ว่าที่นะคะ บัณฑิตคือเยอะแยะเลย แล้วก็ญาติๆนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ ทุกคณะนะคะ ทุกท่านก็ค่อนข้างมีการแบบเซฟตัวเองนะคะ แล้วก็มีการตรวจนะคะ การ ตรวจคัดกรองนะคะ ตรวจ คัดกรองโควิดกันค่อนข้างคือหลายขั้นตอนนะคะ ก็ปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็ วันนี้คืออากาศเปลี่ยนนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ บันทึกไว้เลยนะคะ เดือนเมษายน วันนี้วันที่สามเมษายนก็คือฝนตก นะคะ เป็น เป็นวันที่อากาศเย็นๆมากๆเลย แล้วก็ฝนตกเย็นจนค่อนข้างหนาวเลยแหละนะคะ ใน ใน นี่ในกรุงเทพนะคะ ก็ เราก็ทำการถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ เอ่อมีการแสดงความยินดีกันนะคะ ตามประสาเพื่อนฝูง แล้วก็เก็บภาพสวยๆ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกัน
คณะของตัวเองนะคะก็จะมีคณาจารย์ รอรับอยู่แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ได้กลับไปเยี่ยมคณะของเราอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้นะคะ เป็นของขวัญที่เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง
แล้วก็ไปถ่าย รูปกับป้ายของคณะซึ่งเป็นป้ายใหม่ที่ท่าน
รับรองบอกเลยว่าว้าวมากจัดหนักจัดเต็มไม่มีอั้นค่ะ
อธิการบดีนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรบังอรมงคลกุลได้กรุณาจัดทำป้ายใหม่ให้ทุกคณะเป็นป้ายไฟ
นี่นะทุกคน
เรียกว่าหรูหรา
เป็นแบบว่าเป็น big surprise ที่
น่าสวยงามซึ่งตอนกลางคืนนี่
สองปีจะมีหนึ่งครั้งนะคะ
ไฟพราวบางคณะก็ได้มีการตกแต่ง
เราไม่ได้ให้กันทุกโอกาสสำคัญเออ
ไว้สวยงามอย่างเช่นคณะนิเทศศาสตร์
เราให้กันทุกโอกาสสำคัญนะคะทุกคน
เราก็มีลูกโป่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวให้
สวยงามติดตั้งไว้พร้อมหญ้าเทียม
มหาบัณฑิตไป unbox เองที่บ้านแล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้
แม้ว่าท่านจะจบคณะไหน
เอฟ ซี ได้ดูกันว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะคะ
คณะต่างๆก็ยินดีที่จะให้ท่านเข้าไป เยี่ยมชมป้ายแล้วก็ถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึก
วันนี้มีฝนตกปรอยๆนะคะ อากาศเย็นแล้วก็ฝนตกปรอยๆ ปรอยบ้างหนักบ้างนะคะ ก็สนุกดีนะคะ พอเราส่งมหาบัณฑิตเข้าสู่ห้องประชุมใหญ่แล้วนะคะ เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ ก็ เอ่อเจ๊ใหญ่ก็เลยเก็บคลิปเก็บภาพเก็บบรรยากาศต่างๆ ความประทับใจนะคะ ในการรับปริญญาโทครั้งนี้ของคุณครูฝุ่นคุณครูสุกัณณากวางทอง สุดท้ายนี้ก็นะคะก็ฝากติดตามคลิปนะคะ เจ๊ใหญ่พาลุยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเจ๊ใหญ่พาลุยด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะเก็บ มีทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะ อาจจะห่างๆไปบ้างนะคะ แต่ก็จะมีออกมาเป็น ทุกเดือนมีการอัปเดตกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย